ดรุณศึกษา บทที่ 18 เรื่องเจ้าสำเภา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปอ่านดรุณศึกษาบทที่ 18 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านดรุณศึกษา เราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนค่ะ
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่
บทบททอีทีไม่เอกที่ เลข 18 ไทย บทที่ 18 เจ้าสำเภา ตาไฮแกมีธุระจะไปเฝ้าไร่ที่ภูเขา พอมาศาลาบ่อน้ำพุก็ปะเจ้าโมลี อายุ 4-5 ปีพอจะได้ เจ้าโมลีทะเลาะเตะตีเจ้าสำเภา แต่เจ้าสำเภาหาได้ต่อสู้เจ้าโมลีไม่ ตาไฮแกก็เยาว่า แฮะ เจ้าสำเภา นี่ใช้วิธีอะไรละ ให้เจ้าโมลีไก่แจ้มาตีเจ้าไก่ตะเภาก็ได้ ทำไมเจ้าไม่ต่อสู้เขาเล่า เจ้าสำเภามีวาจาว่า ตาเจ้าขา เจ้าโมลีอายุเขา 4-5 ปีเท่านี้ ไม่รู้ภาษีภาษา ข้านี้ก็โตอายุได้ 9 ปี เข้าปีนี้ ตีเขาไม่ได้ละตา มีก็แต่จะทำใจดีต่อเท่านี้แหละค่ะ ตาไฮคะเนดูก็รู้ว่าเจ้าสำเภานี้น้ำใจดี ไม่มุทะลุ แกก็ว่า สาธุ สาธุ ดีละ พ่อดีละ แกก็ไปเฝ้าไร่ต่อไป คำยาก ให้เด็กๆ อ่านคำยากตามคุณครู แล้ววงกลมล้อมรอบคำยากในหนังสือดรุณศึกษาค่ะ ตออาตา ไม้มลายฮอไฮไม้โทไฮ ตาไฮ สอสลาอาสา ลออาลา สาลา เอจออาเจ้าไม้โทเจ้า สออำสำ เอพอสำเภาอาเภา เจ้าสำเภา มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ แล้วอย่าลืมทบทวนดรุณศึกษาบทที่ 18 กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย